อื้อหือ กินมากครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกิน พิซซ่านะครับ ท่านผู้ชม น่ากินไหมนะครับนี่วันนี้ผมจะมารีวิวกินพิซซ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้นะครับแฮมเบคอนและไส้กรอกนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกินพิซซ่านะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ
Okay. Yeah.
นี่ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องนะครับที่ใส่กับพิซซ่านะครับนี่ ก็จะมีพริก นะครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องนะครับเพื่อที่จะ โรย นะครับบนหน้าพิซซ่านะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ผมก็ฉีกแล้วนะฮะ
มันยอดมาก
หาแต่แนวกินแปลกๆนะครับ นานแล้วนะครับผมก็ไม่เคยได้กินเลยนี่ผมก็ ไปซื้อพิซซ่านะครับกำลังร้อนๆอยู่เลยนะฮะตอนนี้ นะครับมากินรีวิวนะครับให้กับ ท่านผู้ชมได้ นะครับ ดูกันวันนี้ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ใส่ลงไป หน้าตาก็ ไม่เข้ากันอีกแล้วนะครับ คลิปก่อนนี่ผมทำ คลิปกินนะครับสลัดโร วันนี้ก็มาทำคลิปกินพิซซ่านะครับ ก็เลือกหน้านะครับหน้าแฮมเบคอนนะครับและไส้กรอกนะครับใส่เข้าไป โรยเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นซอสนะฮะ น่าจะเป็นซอส ซอสมะเขือนะครับคุณผู้ชม เนี่ยจะเป็นซอสมะเขือ
Wow.
ร้อนๆอยู่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ใส่ลงไปนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่ น่ากินไหม คำแรกนะฮะ อื้อหือ รสชาติ ใช้ได้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลย อื้อหือ มันจะเป็นไส้ เบคอนนะครับ ไส้กรอก ไส้แฮมนะครับ อื้อหือ กินมากครับคุณผู้ชม อื้อหืออร่อยมาก อื้อหือ ใส่ซอสเพิ่มนะครับ ราดซอสลงไป ฟินมากครับ ท่านผู้ชม อื้อหือ อร่อยอย่าบอกใครเชียว อื้อหือร้อนๆ แล้วราดพริกลงไป ใส่พริกลงไปก่อน ใส่ลงไป มีความฟินนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เราก็ใส่ ซอสมะเขือ นี่อย่างนี้นะฮะ ใส่ลงไป อืม อร่อยมากๆ ฟินครับคุณผู้ชม เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ใส่ซอสอีก พิซซ่าพับนะฮะ ร้อนๆอยู่เลย กินแล้วฟินนะฮะคุณผู้ชม อืม ราดซอสมะเขือลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่อง ปรุงโรยหน้านะครับ ใส่พริก ทีนี้เราก็มาใส่ อะไรไม่รู้นะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็เม้นเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
Okay. Yeah.
น่ากินมากๆเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชม กินคนเดียวก็ฟินอย่างนี้แหละครับ เต็มปากเต็มคำครับคุณผู้ชม อร่อยมากๆครับ มาใส่ซอสเข้าไปอีก ราดลงไป นี่เพื่อนๆคงอยากกินใช่ไหมล่ะ อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็ไม่เคยได้กินนะครับ นานๆกินที เนี่ย เกือบปีแล้วมั้งยังไม่ได้เคยยังไม่เคยได้กิน พิซซ่ารสชาติแบบนี้สักที นี่นะครับชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมดูสิครับน่ากินไหม อือหือ อือ อือหือฟินมากๆเลยนะครับ อร่อย อืม ร้อนๆอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม อือหือ ก็เผ็ดอยู่นะ ใส่พริกลงไปตั้งเยอะ อืม กินเร็วไม่ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวติดคอ ใส่ซอสลงไป ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะครับคุณผู้ชม อืม คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วนะครับ
Okay.
อืม
Yeah.
อืม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ